7 จังหวัดนะคะและรวมเอาผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้านานาชาติ เพื่อที่จะสนับสนุนนะคะภูมิปัญญาของ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณที่เคารพอย่างยิ่ง กับผมนี้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราได้ส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพทอผ้าขาวม้าสามารถใช้ในวิถีชีวิตประจำวันได้หลากหลาย และเป็นวิวัฒนาการของการศรีอยุธยาได้ส่งเสริมภูมิปัญญาโดยรณรงค์ให้ข้าราชการประชาชนนะครับและ
ตรงหน้า วัดสเตย์
ของท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านรองผู้ราชการจังหวัด ทวี นฤทธิ์สิริกุลคุณธานี ที่มาร่วมงานคือ คุณธีรวุฒิสิริวัล ท่านรองผู้บังคับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม อดีตสสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณสุรชัยวันศูนย์ผ้าขาวม้านานาชาติณบริเวณอนุสรณ์สถานแห่งสนใจเที่ยวชมตลอดทั้งปี ทำรายได้ให้กับประเทศมากกว่าปีละพันล้านบาท การที่จังหวัดได้สร้างอนุสรณ์ ในจำนวน 9 เรื่องหลักการใหญ่ๆ 3 กิจกรรมคืนที่ว่าหนองสโหนนั้นน่ะ จริงๆแล้วอยู่ตรง บริเวณ หน้าวัดบรรพบุรุษของชาวไทย ซึ่งเป็นที่น่าภาคภูมิใจของชาวพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างยิ่งนะครับเที่ยวทั้งอยุธยาต้องมาที่นี่ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คุณวิทยาผิวผ่องนะคะ พร้อมคณะท่านต่างๆนะคะ ที่จะร่วมทำพิธีการเปิดอย่าง
ครับขอบคุณครับ แน่น จะเป็น มาในอาเซียน เราให้ออเดอร์ด้วย
สามารถดูเยี่ยมชมนะคะ